เบตงนะที่ผมบอกอ่ะ
ครับผม
มันไม่ใช่ธรรมชาติสร้างนะที่ผมคิดนะแม่สวรรค์สร้างให้เบตงนะ
อ๋อ
ก่อนจะกลับกรมศิลป์บอกโกถ้าโกได้รับรางวัลจากพระเทพโกคิดยังไง
ครับผม
เขาถามผมเลยบอกพี่ แค่คิดผมยังไม่กล้าคิดเลย
<chuckles>
มาที่ เรื่องของการรายงานประจำวันนะครับ110 รายสำหรับวันนี้นะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ 64 ราย
ในขณะที่โควิด-19 กำลังกลับมาระบาดอีกครั้ง คือช่วงเวลาเดียวกับการเดินทางครั้งใหม่ของผม ซึ่งมีจุดหมายปลายทางในครั้งนี้คือเมืองใต้สุดแดนสยาม 1 ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และรถไฟก็ยังเป็นขนส่งในดวงใจของผมเช่นเคย แต่การนั่งรถไฟในครั้งนี้แตกต่างออกไปจากทุกครั้ง เพราะเป็นการนั่งรถไฟลงสู่ภาคใต้ครั้งแรก และยังเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดในชีวิต เพื่อไปยังจังหวัดยะลา และค้นหาตัวอักษรมาเติมเต็มกระดาษที่ว่างเปล่าภายในหัวใจ พร้อมกับค้นหาเครื่องหมายสำหรับการยืนยันในความเชื่อของตัวเองว่า ทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้นั้นถูกสร้างขึ้นมาให้มีสองด้านเสมอ เมื่อมีไม่ดีก็ต้องมีดี และเมื่อมีสีขาวก็ต้องมีสีดำควบคู่กันไป กับคำว่าเหตุการณ์ไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เคยได้ยินมาตลอดว่า ในสถานที่แห่งนั้นไม่ปลอดภัย และไม่ควรที่จะเดินทางไปโดยลำพังณสถานที่แห่งนี้ แสงของวันใหม่ที่ส่องผ่านหน้าต่างของรถไฟเข้ามากระทบกับดวงตา เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ เช่นเดียวกับการเดินทางโดยรถไฟครั้งนี้ที่เป็นการเดินทางลงสู่ภาคใต้ครั้งแรกของผม และวิวสองข้างทางหากเป็นการนั่งรถไฟขึ้นสู่ภาคเหนือนั้น ก็จะเต็มไปด้วยป่าเขาและทุ่งนา แต่การเดินทางมายังภาคใต้จะมีแต่สวนยางพาราและต้นปาล์มน้ำมันที่ทำให้เรานั้นสามารถรับรู้ได้ทันทีว่าขณะนี้เรากำลังอยู่ในพื้นที่ของภาคใต้ เมื่อรถไฟได้มาถึงยังสถานีหาดใหญ่ที่เป็นดั่งประตูสู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ความเข้มงวดในด้านความปลอดภัยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงยังสถานียะลา ช่วงเวลาของความสับสนและความตื่นเต้นกำลังเข้ามาพร้อมกับภาพแปลกตาที่แตกต่างจากจังหวัดยะลาที่เคยได้ยินมาจากการเล่าขานของคนรอบตัวและความกลัวที่ถูกยัดเยียดจากจอทีวี ผู้คนมากมายยังคงใช้ชีวิตที่เป็นปกติ ซึ่งต่างจากความคิดหรือทุกสิ่งที่เคยได้ยินมาตลอดจนผมต้องตั้งคำถามกับตัวเองอยู่บ่อยครั้งว่า เรามาถูกที่แล้วใช่ไหม และเมื่อเดินออกมาจากสถานี ก็มีพี่ขับรถตุกๆมาแนะนำสำหรับการเดินทางต่อเพื่อไปยังอำเภอเบตง โดยเรานั้นสามารถเลือกการเดินทางได้หลายทาง แต่ครั้งนี้ผมเลือกที่จะไปโดยรถตู้ และพี่คนขับรถตุกๆก็พาผมมาส่งยังคิวรถตู้ยะลาเบตง
10รถ ป้าย1432นะ
อันนี้จะไปลงประมาณตรงไหนของเบตงเหรอครับ
ในตลาดได้นะ ที่คิวข้าง GOT
ซึ่งมีระยะทางโดยประมาณ 120 กิโลเมตร กับภาพของด่านทหารที่มีจุดสกัดตั้งเป็นระยะระยะตลอดเส้นทาง และสำหรับเด็กน้อยหัดเที่ยวแบบผมที่เตรียมตัวมาแค่ตั๋วรถไฟ พร้อมกับเป้เพียงหนึ่งใบ เมื่อมาถึงยังเบตง ผมตกลงที่จะเข้าพักที่โรงแรมโมเดิร์นโฮเทล เพราะนอกจากตั๋วรถไฟกับเป้เพียงหนึ่งใบ ก็ไม่มีอะไรที่เตรียมตัวมาเลยสักอย่าง เมื่อเจอโรงแรมที่ไหนจึงตัดสินใจเข้าพักที่นั่นโดยไม่ต้องคิดอะไร และการเช่ามอไซค์ก็ยังเป็นทางเลือกสำหรับเด็กหัดเที่ยวคนเดียว ที่จะเป็นตัวช่วยให้การเดินทางนั้นง่ายมากขึ้น หลังจากที่ขี่รถวนไปวนมาภายในเมืองอย่างไร้จุดหมาย ผมได้มาพบกับชายคนหนึ่งที่มีนามว่าโกไข่นักสะสมภาพเก่า และยังเป็นผู้ที่รู้ถึงความเป็นมาของเมืองเบตงเป็นอย่างดี ผมจึงไม่พลาดโอกาสสำหรับการรับฟังและการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองณใต้สุดแดนสยามแห่งนี้
เบตงนะที่ผมบอกอ่ะ
ครับผม
มันไม่ใช่ธรรมชาติสร้างนะที่ผมคิดนะแม่สวรรค์สร้างให้เบตงนะ
อ๋อ
เพราะที่อื่นมันไม่ ผมว่านะ ไม่ใช่ทั้งประเทศเพราะหลายๆในหลายๆในโลกนี่ในเอเชียนี่
ครับ
มันไม่มีเหมือนกับเบตงนะ เบตงจะมีอะไรเป็นของมันเอง อย่างเช่น ชนเผ่าพื้นเมืองที่ในเบตงมีเว้ยแล้วทำไมที่อื่นไม่มี
ใช่ครับ
ทำไมเบตงอากาศมีแต่ดีทั้งปีอ่ะ
อ่ะมีหมอกตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมครับ
ทั้งปีมีทั้งปีแล้วเย็นทั้งปี
อ๋อ
แล้วไอ้หมอกนี่ไม่ใช่เพิ่งมีนะผมเกิดมามันก็มีแต่เราไม่เรียกเราไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนั่นเอง
อ๋อตอนนู้นครับ
แต่รู้ว่าเช้าๆอุ้ยมีหมอกเต็มก็รู้แค่นั้นแหละ
อ๋อ
ไอ้ทะเลหมอกมันยังไม่มีใครรู้จักหรอกที่ทะเลหมอก
ครับผม
ใช่ไหม แล้วที่เบตงที่นี่ มีภาษาที่พูดมากที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นี่
เป็นภาษาอะไร
ภาษาจีน
อ๋อ
นี่8ภาษาในเบตงมีภาษาจีน8ภาษา
อ่า
นี่ผมเขียนในนี้หมด
อยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับ
เบตงนะ 2460 นะในเบตงมีประชากรคนเบตงเอง150 คนนะ
อ๋อที่อยู่
ที่อยู่2460มีคนไทยในเมืองเบตงนี่
ครับ
150 คนจีนอพยพ 2,500 จีนต่างด้าวที่อพยพเข้ามานะ
ครับผม
มาลายูพื้นเมือง 2,000
อืม
มาลายูพื้นเมือง 2,000 คนไทย150แล้วก็ไอ้พวก อังกฤษไอ้พวกลาวไอ้พวกชาววาพวกนั้นประมาณ250 รวมแล้วประมาณ
ครับ
ไม่ถึง 4,000 มีคนไทย150 นั่น2460
อ่า
นะ
ครับผม
2460
แล้วเป็นสถานที่นี้ไหมครับหรือว่า
ตรงนี้แหละตรงนี้
อ๋อ
และเบตงก่อนที่ตอนที่เรายังไม่เสียดินแดนนะ
ครับ
เบตงไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ที่ฝั่งมาเลนี่จากนี้ไปประมาณ25
อืม
กิโลอยู่ที่บ้านหมู่ อยู่ที่หมู่บ้านจะดาบกิ่งอำเภอโกะ
ครับ
ณวันนี้นะ พอ2452อังกฤษก็เอาดินแดนที่มันเอาไป ใครอยากจะเป็นคนไทยก็กลับมาใครไม่อยากเป็นใครก็อยู่ที่นั่น
อ๋อ ครับผม
แล้วที่ตะเข็บชายแดนไทยมันยังมีบ้านคนไทยนะ เรียกว่าหมู่บ้านจะดาบ เป็นคนไทยพูดสำเนียงแบบภาษาเหน่อ
ก็ <laughs> ก็คือหมู่บ้านที่อยู่ใต้สุดที่โกเขียนนี่ไหมครับใช่ไหมครับ
พูดแบบ
หรือลงมาอีก
ไอ้นี่ ไอ้นั่นมันเป็นของมาเลยแล้วไม่พูดถึง
อ๋อ
หมู่บ้านใต้สุดคือที่ในเบตงเนี่ยจากเบตงไป22 กิโล
ครับผม
ที่ใครๆก็อยากจะ ที่ไม่มีใครรู้ ผมมองรายการสุทธิชัยหยุ่นไปรายการแรกเลย
อ๋อ
1 ปีคนดูประมาณเกือบแสนคนแล้วไปดูนะ
ครับ
ไปกดใน YouTube นะ ซีรีส์วิถี ชนหมู่บ้านใต้สุดประเทศไทยอำเภอเบตงกดไปปุ๊บแล้วเห็นเลย
อ๋อ
มาอยู่กับผมนะ10 วันนะมาทำเรื่องเป็นนอนในนั้นน่ะผมพาไปนอนในนั้นน่ะ
อ๋อ เข้าไปเลยใช่ไหมครับ
พอผมไปปั๊บ ผมพอทำเรื่องอะไรเยอะกรมศิลป์มาก็มาคุยโก ก่อนจะกลับกรมศิลป์บอกโกถ้าโกได้รับรางวัลจากพระเทพโกคิดยังไง
ครับผม
เขาถามผมเลยบอกพี่ แค่คิดผมยังไม่กล้าคิดเลย แต่ก็เฉยๆนะ
<laughs> ใช่ครับเขา
ไม่ได้ซีเรียสนะครับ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  แต่แล้ว มันก็มาเป็นแบบนี้
อ๋อ
หน่วยงาน ผู้ว่านายอำเภอหาเหวไม่มีใครรู้สักคน
ครับผม
หนังสือจากสำนักไม่ยิงตรงถึงผมคนเดียว
อ๋อไม่ได้ผ่าน
ไม่ได้ผ่านจังหวัดผ่านยะลาอะไรหาเหวอะไร
ใครเลยใช่ไหมครับ อ๋อ
ใครจะไปคิดเราทำไปเรื่องแบบนี้แต่เขามองเห็นเราอ่ะ
ครับผม เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดไม่ถึง
ฮะ
ใช่ครับ
บางทีผมมานั่งคิดเฮ้ย ผมนั่งคิดนะบางคืนทำได้ไงวะ ว่าเอารูปมาได้ยังไงวะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมกูรู้เรื่องในภาพวะ ตอนแรกผมไม่รู้นะรู้อย่างเดียวว่า เก็บภาพเบตงอย่างเดียวนี่แต่ยังไม่รู้เรื่องแต่ยังไม่รู้เรื่องมันเป็นอะไรนะ
อ๋อ ครับผมตอนแรกๆเลยใช่ไหมครับ
ก็อยากขอให้ได้เก็บภาพเป็นเบตงอย่างนี้ก็พอใจแล้วก็ไม่ได้คิดว่าที่มานั่งคิดมาดูทุกคืนเฮ้ย ทำยังไงกูจะได้รู้เรื่องในภาพวะ
ผมไม่คิดเลยว่าการเดินทางของผมในครั้งนี้ จะเป็นการเดินทางเพื่อพาตนเองนั้นมาพบกับภาพความฝันของตัวเอง ภาพของชายสูงวัยคนหนึ่งที่กำลังถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ที่ได้สะสมมาอย่างยาวนาน ให้กับเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีความสนใจ และในวันหนึ่งตัวผมเองก็อยากจะยืนอยู่ตรงจุดเดียวกับโกไข่ และถ่ายทอดเรื่องราวของการเดินทางเพียงลำพัง ให้กับเด็กๆที่มีความสนใจได้รับฟังด้วยความภาคภูมิใจ และต่อจากวันนี้ไป หากมีใครพูดถึงเมืองเบตง ผมก็คงจะนึกถึงโกไข่นักสะสมภาพเก่าเป็นสิ่งแรก ในขณะที่เราเดินทางออกจากบ้านเพียงลำพังนั้น เราจะมีเพียงแผนที่สีขาวที่ว่างเปล่า โดยไม่รู้ว่าจะต้องเดินทางไปที่ใด แต่เมื่อเรานั้นได้ก้าวขาออกไป แผนที่สีขาวก็จะค่อยๆถูกเติมเต็มสีสัน จากเรื่องราวที่ได้พบเจอในการเดินทาง จนกระทั่งกระดาษสีขาวที่นำออกมาจากบ้าน ก็จะถูกสรรสร้างให้กลายเป็นความทรงจำ เพื่อเฝ้ารอวันที่จะได้หวนกลับมาคิดถึงมันอีกครั้ง ในวันที่เรานั้นแก่ชรา และไม่สามารถเดินทางไปไหนได้อีก เช้าวันใหม่ณเมืองใต้สุดแดนสยาม ผมรีบตื่นขึ้นมาก่อนรุ่งสาง เพื่อขี่รถไปยังทะเลหมอกอัยเยอร์เวง ซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไปจากตัวเมืองเบตงประมาณ 40 กิโลเมตร กับเส้นทางที่ค่อนข้างมืดและเปี่ยวมากเป็นบางช่วง และยังมีด่านตรวจของพี่ๆทหารที่ตั้งอยู่เป็นระยะระยะตลอดทางจนผมรู้สึกว่าการขี่รถครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ผมนั้นรู้สึกกลัวมากที่สุดในชีวิต เพราะความคิดที่ว่าเรานั้นอยู่ใน3จังหวัดชายแดนใต้โดยลำพัง และยังไร้ซึ่งผู้คนที่รู้จัก แต่หากเปลี่ยนความคิดว่าเรานั้นไม่ได้อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากถนนทุกเส้นที่ผมนั้นได้เคยผ่านมาเลย ไม่นานผมก็มาถึงยังทะเลหมอกอัยเยอร์เวง เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกยอดฮิตของอำเภอเบตง และยังเป็นสถานที่ที่ผมนั้นบอกกับตัวเองมาตลอดว่า วันหนึ่งเราต้องมาที่นี่ให้ได้สักครั้ง จนกระทั่งวันนี้ วันที่ผมออกเดินทางข้ามวันข้ามคืน เพื่อมายืนอยู่ตรงนี้และตะโกนดังๆ ให้กับตัวเองในวัยเด็กฟังว่า พามาแล้วนะ ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนั้นมีความสูงจากระดับน้ำทะเล 2,038 เมตร และskywalkที่เป็นจุดชมวิวใหม่สำหรับสถานที่แห่งนี้ โดยเปรียบเสมือนสะพานที่จะทอดข้ามผ่านความกลัวของคนต่างถิ่นที่มีต่อ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เข้ามาท่องเที่ยวเพื่อพบกับความสวยงามที่ถูกเส้นผมเส้นบางๆนามว่าเหตุการณ์ไม่สงบบดบังมาตลอด ซึ่งนี่คงเป็นคำตอบของคำว่าเหตุการณ์ไม่สงบในอีกด้านหนึ่ง ที่เป็นตัวยืดเวลาให้กับความเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นศัตรูของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของโลกใบนี้ ให้เข้ามาถึงยัง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ช้าลง ธรรมชาติของที่นี่จึงยังคงความสมบูรณ์อยู่เสมอ หลังจากเสพธรรมชาติได้ไม่นาน ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น สมาร์ทโฟนคู่ใจที่ไปไหนมาไหนด้วยกันมาตลอด ก็เกิดหน้าจอเสียขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล ผมจึงต้องขี่รถฝ่าสายหมอกที่หนาวเย็นกว่า 40 กิโลเมตร กลับเข้ามายังตัวเมืองเบตงเพื่อหาร้านซ่อมมือถือ และได้ร้านซ่อมที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับตลาดสดเบตง ไม่นานโทรศัพท์สมาร์ทโฟนคู่ใจก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ผมกลับมาเก็บข้าวของที่ห้องพักเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางไปยังจุดหมายต่อไป นั่นคือยอดเขาฆูนุงซิลิปัด แต่เมื่อลงมายังเมืองใต้สุดแดนสยามแล้ว ผมจึงตัดสินใจที่จะไปยังป้ายใต้สุดแดนสยามสักครั้ง หรือประตูสู่ประเทศมาเลเซีย แต่ระหว่างทางนั้นก็ยังคงความเป็นชายแดนที่ยิ่งห่างออกจากตัวเมืองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเปลี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ การขี่รถมาคนเดียว เลยทำให้ความกลัวนั้นกลับมาทักทายผมเป็นระยะระยะ ตามความถี่ของป้ายเตือนระวังอันตราย ที่เตือนขึ้นมาโดยไม่มีปี่มีขลุ่ย ก่อนที่จะมาถึงด่านตรวจคนเข้าเมือง สุดท้ายหลังจากขี่รถมาพร้อมกับความกลัว และความอยากที่จะมายืนอยู่จุดใต้สุดแดนสยามสักครั้งในชีวิต ผมก็มาถึงโดยปกติแล้วด่านตรวจคนเข้าเมืองแห่งนี้ จะมีรถและผู้คนมากมายกว่านี้ แต่ด้วยช่วงของสถานการณ์โรคระบาด ที่ทำให้สถานที่แห่งนี้นั้นดูจะเงียบเหงามากกว่าที่ผ่านๆมา ผมออกเดินทางต่อเพื่อไปยังจุดรวมพลฆูนุงซิลิปัด เป็นจุดชมทะเลหมอกอีกหนึ่งแห่งของอำเภอเบตง การเดินทางนั้นเราจำเป็นต้องขึ้นไปในรูปแบบของกรุ๊ปทัวร์ โดยจะมีพี่ๆไกด์ท้องถิ่นที่คอยดูแลเราตลอดระยะเวลาของการเดินทาง และการเดินทางขึ้นไปนั้น เราต้องนั่งรถขึ้นไปโดยประมาณ 2 กิโลเมตร ในเส้นทางสำหรับรถ 4x4 และเมื่อมาถึงยังจุดจอดรถ เราต้องเดินต่ออีกประมาณ 1 กิโลเมตร และครั้งนี้ก็เป็นการเดินป่าครั้งแรกของผม รวมถึงการท่องเที่ยวในรูปแบบของกรุ๊ปทัวร์ที่จะได้พบเจอและพูดคุยกับคนแปลกหน้า หลังจากที่ท่องเที่ยวโดยลำพังมาตลอด เมื่อมาถึงยังจุดตั้งแคมป์ ผมก็ไม่รีรอที่จะเดินต่อขึ้นไปยังจุดชมวิวทะเลหมอกฆูนุงซิลิปัด ที่ตั้งห่างออกไปจากจุดตั้งแคมป์ไม่ไกลมาก และยอดเขาแห่งนี้ก็ได้ทำให้ผมมาพบกับรุ่นน้องในสมัยเรียนปวช หรือน้องมิตร โดยที่ไม่ได้นัดหมายกัน มันเลยทำให้ผมนั้นได้รู้ว่าจุดหมายปลายทางของคนเรานั้นที่มีเหมือนกัน แต่บางครั้งเส้นทางที่จะไปยังจุดหมายนั้นไม่ได้มีเพียงเส้นทางเดียวเสมอไป เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความประทับใจในการเดินทางก็เริ่มถูกจัดวางเข้าสู่ความทรงจำที่ทุกคนนั้นเข้ามาช่วยเด็กน้อยคนนี้กางเต็นท์จนกระทั่งมื้อค่ำที่เป็นเพียงผัดกะเพราธรรมดาธรรมดา ที่มีบทสนทนาของเรื่องราวที่แต่ละคนนั้นได้ผ่านมาเป็นส่วนผสมทำให้อาหารธรรมดาธรรมดามีคุณค่าและน่าจดจำมากกว่ามื้อไหนๆที่เคยผ่านมา เช้าวันที่ 3 ของการเดินทางบนยอดเขาฆูนุงซิลิปัดเป็นรุ่งเช้าที่อิ่มเอมจากการได้รับน้ำใจจากทุกคนในยามค่ำคืนที่ผ่านมา ภาพของรอยยิ้มและแววตาที่ทำให้จังหวัดยะลานั้นถูกฟอร์แมตและเขียนขึ้นใหม่ภายในฮาร์ดดิสก์ที่ถูกยัดเยียดความคิดและความน่ากลัวต่อเหตุการณ์ไม่สงบภายในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนใต้มาตลอด จนผมได้ออกเดินทางมาโดยลำพังยังสถานที่แห่งนี้จนได้มาพบกับภาพแปลกตาที่ทำให้รู้ว่าภาคใต้นั้นไม่ได้มีเพียงแต่หมู่เกาะหรือท้องทะเลสีคราม แต่ยังมีทะเลหมอกสีขาวที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ณจุดใต้สุดของแดนสยาม หนึ่งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แห่งนี้ และยังมีมื้อเช้ากับขนมปังทาเนยที่เคยกินอยู่ประจำ แต่วันนี้มีทะเลหมอกที่คอยบอกว่าขนมปังนั้นจะแตกต่างออกไปจากทุกๆวัน และจะยังคงจดจำไปอย่างไม่ลืมเลือน และก็ถึงเวลาของการเดินลงจากจุดตั้งแคมป์เพื่อเดินทางไปยังสถานที่ต่อไป รวมถึงบอกลาการเดินทางในรูปแบบของกรุ๊ปทัวร์และกลับสู่ช่วงเวลาของการเดินทางเพียงลำพังอีกครั้ง กับเวลาที่เหลืออยู่อีก1วันสำหรับการค้นหาเรื่องราวณเมืองใต้สุดแดนสยาม เมื่อมาถึงยังจุดรวมพล ผมตัดสินใจขอติดรถไปกับน้องมิตร เพื่อไปยังร้านพิซซ่าอัยเยอร์เวง ที่มี signature เป็นพิซซ่าหน้าปลานิลซึ่งเป็น signature ของร้านพิซซ่าแห่งนี้ หลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกันเพื่อกลับสู่เมืองเบตงอีกครั้งด้วยความตั้งใจว่าอยากจะอยู่เขาดาวที่เมืองใต้สุดแดนสยามสักครั้งในชีวิต เมื่อมาถึงยังเบตง ผมจึงใช้ช่วงเวลาก่อนที่แสงสุดท้ายของวันสิ้นปีนี้จะหมดลง ไปเดินเก็บภาพของสตรีทอาร์ตภายในเมืองที่ถูกสร้างขึ้นจากศิลปินมากมาย ภาพที่ผมมองเห็นอยู่ตรงหน้า ถ้าหากว่าผมกลับไปบอกกับพ่อของผมว่า 3 จังหวัดชายแดนใต้นั้นไม่ได้น่ากลัวแบบที่พ่อบอกเลย พ่อของผมคงจะไม่ปักใจเชื่อมากเท่าไหร่นัก เพราะเรื่องราวที่ถูกเขียนลงในสมุดบันทึกของพ่อนั้น ถูกเขียนขึ้นคนละช่วงเวลามายาวนานกว่า 50 ปี คงไม่มีพื้นที่มากพอสำหรับการจดบันทึกข้อมูลจากเด็กน้อยแบบผมที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้และเขียนบันทึกได้เพียงแค่ 28 ปี เลยยังพอมีพื้นที่ว่างมากพอสำหรับการค้นหาเรื่องราวในอีกด้านหนึ่งจากสมุดบันทึกเรื่องราวของคุณพ่อเกี่ยวกับ 3 จังหวัดชายแดนใต้แห่งนี้ และนี่ก็คืออำเภอเบตง เมืองใต้สุดแดนสยาม หนึ่งใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในแบบของผม